บ้านปีติ Healing Center นะคะ เกิดมาจริงๆเรามีบ้านในสวนอยู่แล้ว แล้วเราก็มีกิจกรรมต่างๆในบ้านในสวนอยู่แล้ว เช่นโยคะ หรือว่าส่วนที่เป็นร้านอาหาร หรือส่วนที่เป็นการดูแลสุขภาพแบบอื่นค่ะ แต่ว่าด้วยความที่สังคมทุกวันนี้เรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ยิ่งจำเป็นสำหรับผู้คนมากขึ้น ด้วยสภาวะทางเศรษฐกิจเนาะ ทางสังคมความเครียดต่างๆนานาเนี่ย สิ่งเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องมีคนได้รู้เรื่องนี้มากขึ้นนะคะ เราก็เลยอยากจะขยายส่วนของการดูแลสุขภาพของบ้านในสวนแต่เดิมเนี่ยให้กลายเป็นบ้านปีติ Healing Center ซึ่งส่วนนี้ก็คือจะทำงานเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในองค์รวมทั้งหลาย ด้วยศาสตร์ต่างๆที่เราใช้ ซึ่งก็จะมีหลายๆแบบที่จะเป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพใจ เยียวยาแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องกายและใจได้จริงๆค่ะ จริงๆตั้งชื่อว่าบ้านปีติเพราะว่าอยากให้ที่นี่เป็นเหมือนเป็นบ้านค่ะ เป็นบ้านที่จะทำให้ทุกคนที่มาที่นี่มาทำกิจกรรมใดๆ แล้วก็กลับไปอย่างมีความสุข เหมือนไปเที่ยวบ้านเพื่อนหรือว่ามาเป็นความอบอุ่นนะคะ ถ้าเราพูดถึงบ้านเราก็จะพูดถึงเรื่องความอบอุ่น ความสบายใจ ความสบายกายต่างๆนานาที่เราจะได้รับจากคำว่าบ้านนะคะ ที่บ้านปีติจริงๆแล้วเราก็มี healing ที่ทำอยู่ก็คือมีโยคะอยู่แล้ว มี TRE อยู่แล้ว มี Crystal Singing Bowl แต่ว่ามันก็จะมีอีกหลายๆอย่างที่เป็นกิจกรรมของบ้านปีติที่จะทำเรื่องนี้ด้วยกันก็คือบางทีเราก็มีกิจกรรมธรรมะ มีสวดมนต์หรือมีอบรมเรียนธรรมะ หรือบางทีเราก็มีเรื่องของศิลปะต่างๆ ที่เราก็จะมีจัดสรรกิจกรรมเหล่านี้หมุนเวียนกันไป เพื่อที่จะแบบคนที่มาได้รับประโยชน์ได้รับความสุข ได้รับสิ่งต่างๆที่รู้สึกว่าอิ่มเอมกลับไปค่ะ บ้านปีติก็เป็นเป็นบ้านเล็กๆนะคะ ที่ก็มีความตั้งใจที่ดีในการที่จะสร้างสมดุลให้กับชีวิตของผู้คนมากขึ้น ใครก็ตามที่มาที่นี่อะค่ะ เราก็จะได้มาเรียนรู้วิธีการที่จะสร้างสมดุลในแบบของตัวเองกลับไป เพื่อที่จะได้มีชีวิตที่เป็นสมดุล และเมื่อเรามีชีวิตที่สมดุลอะเราก็จะสามารถมีความสุขกับตัวเอง กับผู้คนรอบข้าง กับครอบครัวของเรา มันก็ขยายออกไปเรื่อยๆ กว้างขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ความตั้งใจก็คือปรารถนาอยากจะให้เป็นจุดประกายแห่งความสุข ความเข้าใจในชีวิต แล้วก็เป็นแสงสว่างเรื่องสุขภาพกาย สุขภาพใจของผู้คนที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ณช่วงเวลาตอนนี้ ซึ่งมันก็เป็นสังคมที่เราก็รู้สึกว่าเป็นสังคมแห่งความเครียด เป็นสังคมแห่งความสับสนวุ่นวายหลายๆอย่างค่ะ คิดว่าบ้านปีติก็จะช่วยนำพาทุกๆคนไปอย่างมีความสุขได้ไม่มากก็น้อย อยากให้บ้านปีติเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนมี Life Balance Life of Joy ชีวิตที่มีความสุข ชีวิตที่สมดุลค่ะ